เออเอา
เก่งโอเค
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โหมดสามไงข้ามโหมดสองไปแล้ว
ใช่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 
ไม่ใช่ทางนี้มัน
เข้าลงน้ำ อันนี้มันมีไฟเอง
ไม่ใช่ตอนนั้นมันทับอยู่ตรงนั้นนะ
แล้วทางที่มีไฟดิตรงนี้มันมีไฟ
โอเคโอเค
มันเป็นทางเลยไหมเบื้องนี้มันไม่มีเส้นดูหนังผีแล้วว่ะ
<laughs> เออว่ะมีทางให้เลยนี่หว่า
ใช่ ขึ้นยังไงอ่ะนี่
เออ
ทางนี้คนแก่จะขึ้นไงวะ มึงไม่สงสัยเป็นว่าคนแก่จะขึ้นไงทางนี้
ไม่
เดินไปดิ เดินไปดิ
<laughs>
ร้อยกูเดิน ติด โอ้ไม่ได้ติด
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ถ้ำในถ้ำไง
โอ้โอ้ติด อ๋อ ว้า
วิ่งมา เดินตามมา
อ่า
เน็ตกูกากแล้วอะไรมันแหลก เฮ้ยวิ่งได้นะ
เออ
สวัสดีครับพี่น้อง เอาทางตันเอง
มึงนำนะ กู
มากูนำเองมากูนำเอง
กูเป็นตากล้องไม่ต้องนำหรอก
พวกขี้ขลาดกูเป็นเป็นพิธีกรเอง
เสียสะท้อน เสียสะท้อน
สะท้อนสะท้อนอะไรวะ
สะท้อนกูเนี่ยแหละได้ยินอยู่เนี่ย
กูคิดไปเองไปมึงคิดไปเอง
คิดไปเอง
สะท้อนยังไงสะท้อนไม่ได้เฮ้ย
สะท้อนได้กูได้ยินอยู่
ฮัลโหล
เอ้เอ้เอ้โอเคไม่ได้ยินละ
สะท้อนโอเคโอเคโอเค
ไม่ไม่ละ
จริงจริง
โออิวนำ
ไฟกระพริบเออ
เหมือนจะน่ากลัวตรงไหนเลย
เออจริงกูเห็นแต่
chapter สามจริงๆไหมนี่
เออ กูว่าข้าง ข้างนอกมันเล็กกว่าข้างในไหม
ไม่รู้
เองเราก็เดินมาเอ้าที่นอน
ถ้าคืนคืนนี้ มันมันหนาแปลกๆก็บาน
เอ่อคนปั้นโมเดลขี้เกียจไง
ไม่มีเรื่องลี้ลับเลย เฮ้ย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 เฮียละ
นี่เป็น อู้
เฮียละ
กูก็เปิดต่อไอ้ก็เปิดต่อ เอง
เฮียละบาน
โอ
เอาเฮียแล้วไง
้ อาจจะเยี่ยนะตรงนี้เราไปกัน
เออ
เฮ้ยถ้าเกิดว่ามีคนโดนขังไว้นั้นเหรอวะแล้วเขาหนีไม่ได้แล้วเราก็
ช่างแม่งช่างแม่ง
อีก
ยังขอมาอยู่อีก
เฮ้ยโคตรยีไป
เชียแล้วเชียแล้ว
เฮ้ยมึงอย่าออกไปนะ
เอ้ย
ไอ้กูโดนขังก็มึงอย่าออกมานะ
อุ้ยเชียบ้าน
ทำไมมึงกลัวไม่ไม่น่ากลัวเลย
เออกูกลัว กูกลัว
มีตู้นตู้นหยบในตู้นเลย เฮ้ยกูรู้สึกว่าเรากำลังเดินกลับมาทางเดิมนะ
เออ
เฮ้ยเราเดินกลับมาทางเดิมจริงด้วย เลยขี้ขลาดกันนั่นเลย
เออขี้ขลาดมากตอนนี้เนี่ย
เป็นกว่าเราต้องเผชิญโชคว่ะ นี่นี่ไปทำไปนี่มานี่มานี่มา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  นำบ้างดิมึงนำบ้าง <laughs> ทางมัน ยาวจนกูไม่น่าไว้ใจเลยมานำเลยไป
ไปดิ
นำไปดี มึงมีดาบเองไป
ไป
เราเราเดินพร้อมกันโอเคไหม ไป
ได้ มา
ไป เดินพร้อมกันแต่มึงให้กูนำไปดีนะนะ
<laughs>
คืออะไร
ทางออกไหมเนี่ย
อ๋อ นี่ทางเรามาเนี่ยวะ
<laughs>
ทางมันไม่น่าไว้ใจพี่ ไรสาระเว้ย
เออ
ไรสาระจริง
ที่ไม่ต้องทำจุบได้ไหมแบบตายพวกเอาหลุดเลย
เออใช่ตาก็จบเลยไง
เออ กลัว
บุดดาบูดิซึม
<laughs>
แย่ละมันน่าจะฆ่ากูแรกกูเป็นมุสลิม
เกี่ยวเหี้ยอะไร
ไอ้พวกเกียรติศาสนา
กลับมาที่เดิมไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่
โอ้แย่
โอ้ ย
โอ้ย
กูได้กลิ่น โอ้ย
โอ้ย
มึงนำดี
โอ้ย
มึงนำดี
โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยกอดโอ้
เพลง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 นำเพลงเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพลงจบก่อน
เอานำไปเลยไปเพลงจบได้ไป เฮีย อะไรนั้น มีประตูต่อเหรอ เข้าคอมนี้ก่อนไหม
อะไรเดมึงกูเป็นตากล้องเนี่ย
สมมติว่าว่าคนที่เป็นคนหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราวคือมึงไง
แต่มึงคือ คนที่อยู่หน้ากล้องไงบ้างเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยบ้าน
ไม่ไม่ไม่เพลงเพลงเพลง อะไรอะไร
เชี่ยเมื่อกี้กูเห็นในตู้
มันอยู่ในตู้เลย
ไอ้เหี้ยเออ
เฮ้ยเรากลับมาทางเดิมไหม
แย่มาก
เฮ้ยอะไร เออนี่ชื่อฟ้าเรามาเพลง
อีไปแล้ววะโป
เฮ้ยถ้าเกิดผีมันเขียนว่านี่ชื่อฟ้าเรามามันน่าจะหาได้ดูเลยกูว่า
มันแย่จริง
เฮ้ยเพลงเข้าเข้าไปเข้าไป เดี๋ยวกูหากันเดี๋ยวกูหาให้มาเลย
โอ้ยแต่คุณอยู่แล้วน่าเจอก่อนไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหาให้ไงกูหาให้ไง
อุ้ยแย่เป็นบ้าเลย
เอาไว้มึงเห็นภาพบัตรตาบาดใจอ่ะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นเซอร์ไว้ถ้าใครไม่อยากดูเวอร์ชันเซ็นเซอร์ OnlyFans ทุกคน OnlyFans บูโรโค เฮ้ย
โอ้ย
โถตั้งแต่สีแดงไป
โอ้เสียว
เดินเฝ้ากูเดินเฝ้ากู เราจะก้าวพร้อมกันเพลงหนึ่งสองสามไป
ดูมาดูตรงนั้นดิก็ไม่น่าไว้วางใจแล้ว
เฮียต้องมีอะไรออกมาจากประตูเลย
มึงไปก่อนเลย
กูกูจะส่องทำไมวะ แต่มันดำๆนะ อะไร
โอ้
โอ้มันมันว่าตรงนี้ครูบาว่ะ
หาไปหา ไปเข้าไป
อีเสื้อนูนๆเลยไหมที่โดนนูนๆ
เข้าไป
เฮ้ยเรากลับมาทางเดิมไหมนี่
แล้วเข้ามาที่เดิมเวอร์
เพิ่มเติมคือประตูที่นี่เปิดไง
โอ้ไอ้เจียไงนั่นแหละมึงไปเคาะประตูทำไม
กูไม่ได้เคาะมึงเคาะไป
เข้าไปดิ โอ้ยเหนื่อยจังไม่อยากไม่อยากอัดอุ้ยเชี่ยมันเยอะ คนเดียวกันในตู้เลย
คนเดียวกันเด้อ
เออ
ตาสว่างเลยกู
ตาเขียวที่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
เออ อะไรวะเขาว่าหาอะไร search code อะไรวะ เขาไว้หา cabinet คืออะไร เรียกมึง Google Translate
A few moments later.
โอ้มันแปลว่าตู้หาหาโค้ดในตู้
แปลว่าตู้ที่กูเจอผีแน่นอนเลย
ครับกันเถอะ มันคือรหัสตรงนี้เลยเว้ยแต่
เออ
ที่เราใช้กับกับมันนั้น ที่เราใช้ไม่ได้เลยเพราะเราถือ เราถือตะเกียงอยู่
เอาใช่เหรอ
เออไปหัวโอ้โอ้โอ้ ไปกันเถอะ
ไปไปไป
ไปไปกัน วิ่งเลยเสียแล้วตอนนี้
เออ
ผี ผีไม่ออกมาหรอกกูรู้
ไม่จะน่ากลัวเลย
เออไม่น่ากลัวเลย
หันหลังมาดูทำไมวะ
กูดูกันมึงตามไหมกูกลัว
เจอเจอ
อะไรนะ เดี๋ยวกูเปิดให้เป็นกูเปิดให้กูรู้รหัส อ่าอันนี้
อ๋อ
แล้วก็
อันนี้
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 อันนี้ แล้วก็อันนี้
อันนี้แล้วก็นี้
บวกนะ
แน่กูเปิดได้เว้ย
อ่าไอ้ภูมิใจมากเลยดู YouTube เนี่ย
<laughs>
นี่ไงครูบา
จอก จอกหน้า
ตีหน้าได้ไหม เอ้ยฉอกหน้า ตีหน้าไม่ได้เว้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูถือตะเกียงให้มึงถือ crowbar ไปงัดตู้ไป
ทำไมอ่ะทำไมคุณกู
เอามามึงให้ก็ได้เอาเอาถือดิเอาถือถือถือมา นำไปนะมึงนำมึงนำกูมองทำไม่เห็นเฮ้ยกูมองทำไม่เห็น
ไม่มึงอะน้ำ กูถือเอาไว้ก็ได้
ไอ้นี่
<laughs> เร็ว
ไม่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  นำนำนำ เฮ้ยกูมองไม่เห็นนี่
ตอนนี้กูถือให้อยู่เนี่ย
ไม่ไม่ เดี๋ยวกูมาแล้วมึงเดินเข้านะมึงมึงมึงไม่ไฟ
ไม่ไม่ไม่มึงอะเข้าเข้าไปเข้าไป
ไม่ไปไม่ไม่ไฟ ไอ้เฮ้ยไอ้กี้กระดาษ
อู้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 
อู้
เอากูได้แล้ว
ทำไมเรา บูด้า มันคือรูปไหม
เอากองวนในความตาย เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยบ้าน
เออ เออ เออ
ไอ้เหี้ยไมเคิลแจ็คสัน
มันก็ใช่เหมือนพ่อ ไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ย มันคือลูปดีๆแหละไปกันเถอะ
โอ้ยหัวใจเต้นแรง
เฮ้ยแค่แค่หลอกได้ไงไม่ต้องฆ่าได้ไหม
เออแค่หลอกก็บอก
ไอ้กูจะวันกูกูกูสั่นเนี่ยกูสั่นเนี่ย ไอ้แค่หลอกได้ไหมไม่ได้ฆ่าได้ไหม ไปทางนี้ไหม
ใช่เหรอไปทางนี้เหรอ
ไม่ใช่หรอกเพลง ใช่มันคือลูปเลยมันคือลูปเว้ยมันคือห้องเดิมๆที่เราเจอนี่ไง
เออ
อะไรนี่
อู้
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้อะไร
โอ้ย
โอ้
อะไรนี่ สามบวกสี่บวกสองเท่าไหร่ไป
สามบวกสี่บวกสองเหรอห้าเก้า
เก้า เอ
แปด่เก้าแปด
อแปด หก
เก้าแปดหกเก้า
หกเก้าเก้าแปดหกเออ เพลง
โอ้ก็สวัสดีโออินัม
โอ้ยน้ำแม่
สวัสดี
เออ เฮ้ย อยากละสายตานะ
ไมเคิลแจ็คสันไง ใช่ไหมไมเคิลแจ็คสันใช่ไหม
เก้าแปด เมื่อกี้คือเก้าแปดหกเก้าใช่ไหม
เก้าใช่เก้าเก้าแปดหกเก้า
ใช่ไหมทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ ลีมึงจะบิ้วทำไมวะ
เออกูเกลียดเพลงมากเลย
อ่าทางตันอ่าทางตันทางนี้ทางนี้
โอ้ยกูเกลียดเพลงนี้จัง อ๋อ
อ่ะอยู่ก็ดับจะคิดจะคิดดับก็ดับ
จำสเกเนี่ย เฮ้ยบ้าน
ฮะ
อ๋อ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 
ไม่ไม่มันเป็นประตูที่เราเข้ามาเมื่อกี้เราต้องไปทางนี้ไหม เข้ามาเก้าไปหกเก้า
เก้าแปดหกเก้า
เก้าไปหกเก้า ไปเลย
มึงก็รู้อยู่แล้ววะ
เก้าไปเก้าไปหกเก้า เก้าไปหกเก้า เฮ้ยเราจะต้องเต้นโอ้
เฮ้ย
ไอ้ ไอ้สัส เก้าไปหกเก้า อะไรคือเก้าวะ
เก้าแปดหกเก้า
เก้าแปดหกเก้า อ่า นำเพลงนำกูเปิดประตูแล้ว เอ้ยเราจบแต่เพียงเท่านี้ครับเพลง
เออเจอแต่แบบนี้ก่อนไหม
เออ เพลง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 มึงดูกูมึงดูกู มึงดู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 
อ่า เอาออกเลย